ตกมาอีกแล้ว ไม่น่าเชื่อเลย ว่าเมษาฝนจะตกมาขนาดนี้ วันนี้นะครับ ตรงกับวันที่ 16 เมษายน 2565 ครับ กำลังพักเที่ยง กำลังหาปลา แต่ว่าฝนตกมาพอดีเลย นี่นะครับ พนักงานกำลังล้อมตะข่ายนะครับ ตะข่ายนี่ไม่ใช่เป็นตะข่ายที่เขาเรียกมองเนาะ ไม่ใช่เนาะ นี่ ทีมงานก็กำลังพัก เวลาตอนนี้ประมาณ 13 นาฬิกาเนาะ หรือบ่ายโมง บ่ายโมงครับท่านผู้ชม นี่ดูตกนะครับ ได้พักยาวเลยนะทีนี้ รถวิ่งไม่ได้ ออกไม่ได้แล้ว ดินลื่นนะครับ อยู่ไร่อยู่นาเหมือนเดิมครับ ฝนปีนี้นะครับ ฝนตกดีนะครับ ตั้งแต่ช่วง
มีนา เดือนมีนามาเลยเนาะ
มีนา มีนาเมษานะครับ โอ้ เมษานะครับ เมษา ไม่ใช่มิถุนานะครับนี่ เมษา <laughs> วันนี้ 16 เมษายนนะครับ เพื่อบันทึกความทรงจำไว้นะครับ ไม่ทราบว่าที่อื่นนะครับ จะตกเหมือนกันหรือเปล่านะครับ พิกัดนะครับ อยู่ที่บ้านศาลานะครับ ตำบลเทพรักษา อำเภอสังขะ จังหวัดสุรินทร์เด้อพี่น้อง มือเพลงเจ้านี่ <laughs> เอา เล่นน้ำเข้าไป นี่แหละครับ เมื่อเช้าก็ พี่น้องชาวบ้านนะครับ ชาวบ้านของเรานะครับ ได้ไปเซ่นไหว้ศาลปู่ตานะครับ ซึ่งเป็นประเพณีของทางภาคอีสานของเรานะครับ ก็จะเขาเรียกว่าเป็นปีใหม่ไทยนะครับ ปีใหม่ไทย ซึ่งก็เซ่นไหว้ศาลปู่ตา ขอน้ำ ขอฝน ขอฟ้า ขอฝนนี่แหละ เป็นเรื่องของประเพณีนะครับ แต่ว่าไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะครับ เมื่อเช้าผมก็ไม่ได้ไปถ่ายให้ท่านผู้ชมได้ชมเนาะ ดีดี ทุกปีเวลาเซ่นเขาจะฝนจะตก ตามที่สังเกตมาหลายๆ ปีนะครับ เป็นศาลปู่ตาแบบ ดั้งเดิมตั้งแต่สมัยปู่ย่าตายายนะครับ เวลามีเส้นทางจะไปไหนก็จะทำไว้ซึ่ง เป็นที่เคารพบูชานะครับ เป็นที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับ ซึ่ง ได้ทำไว้นะครับ จะมีแบบ ความเชื่อนะครับ ความเชื่อ สมัยโบราณ นะครับ แต่เดี๋ยวนี้ก็อาจจะ
ทุกวันนี้ก็ยังเชื่ออยู่
ยังเชื่ออยู่แต่ว่า
อยู่บ้านก็ยังมี ที่บ้านก็มี
ประเพณีมัน ไม่สนุกเหมือนแต่ก่อน ถ้าแต่ก่อนนี่เขาจะตี
มีกอง
ตีกลองร้องรำทำเพลงอะไรอย่างเงี้ยไปเหมือนกับขอน้ำขอฝนขออะไรอย่างเงี้ยนะ ไปเส้นไปไหว้แล้วก็เขาก็ไปเทน้ำเททะ ไปนั่นแหละ ไปรดน้ำดำหัวนั่นแหละเราพูดง่าย
น้ำขึ้นบนศาลหลังคา
ๆใช่ใช่
ฝนตกแล้วฝนตกแล้ว
อ่า
คนเทข้างหลังก็เท
อืม
ฝนตกแล้วตกแล้ว
แต่ว่าเดี๋ยวนี้คือเขาเรียกว่าเป็น ศาสนาที่ว่า เดี๋ยวนี้นะครับเป็นที่ว่ายุคโลกมันเปลี่ยนแปลงนะครับ มันก็ ทำแบบสนุกสนานเหมือนสมัยโบราณไม่ได้ นะครับ แต่ก็อยากสืบสานวัฒนธรรม ซึ่ง ปู่ย่าตายายได้ทำมาแต่ก่อนนะครับ เดี๋ยวนี้ต่อไป เด็กรุ่นหลังจะไม่รู้ว่าประเพณี ของ อีสานบ้านเราเป็นยังไงนะครับ มันจะเขาเรียกว่ามันจะเล็กลงอ่ะ
คนน้อยลง
มันจะเสี้ยว เล็กลงเล็กลงอ่ะ มัน
คนรุ่นใหม่อยู่ในกรุงเทพหมดแล้ว
ใช่ แล้วก็ อะไรต่ออะไรไม่รู้ มันเปลี่ยนแปลงไปหมดอ่ะ เห็นไหมล่ะ เล่นน้ำก็ไม่ให้เล่นอะไรก็ไม่นั่นนี่ มันก็เริ่มจะ แต่ว่าบางทีนะครับ มันก็อยากจะมีเหมือนแต่ก่อนแต่เก่า ซึ่ง โบราณ สมัยแต่ก่อน โอ้มะพร้าวสวยแล้ว ได้น้ำได้ท่าอีกแล้ว สวยสวย โอ้ กำลังพาล้อมเวทีลอยนะครับ เป็นตะข่ายที่ล้อมแล้วก็ ยกปลาขึ้นมาเลยบ่ ไล่ขาเข้ามาหาฝั่ง แล้วก็ โอ้
ไม่ตีตาย
มันยาวเกินอ่ะ ถ้าดึงตัวนี้ไปไม่ดีป่ะนี่ ดึงแวบไปอย่างเงี้ย บ่อนี้ปลา ก็ เยอะอยู่ โอ้โห
น้ำลึกพี่
ยากกว่าแหได้เนาะถ้าพูดจริงเนาะ แหมันเล็กเนาะ มันก็ได้อยู่แห
แหผืนใหญ่ๆหน่อยลากยาวเลย
ใช่
ผมจะเอานี่
เหมือนแหอาจารย์ประกรณ์น่ะ ว้า อยู่ให้อยู่นาคือเก่า โอ้ เก่าเฮ็ดหยังได้ปลามาเฮ็ดหยังกินนี่บัดนี้
จักนั่งทับทางอยู่นี่ฝนก็ตก
ฝนเปียกเบิด ได้แท้ป้าน่ะมันได้อยู่แล้วแหละ
เออฝนก็ตกยังว่าดังอยู่บนเงินนี่ละ
แต่ดังไฟเด้ดังบ่ได้นี่
โอ้
มาตกดีตก นั่นแน่เว้ยฝนนี่
พ่อบอก
พายุเข้าวันที่16 ถึง 18เอารอดูชมปลาไม่ไหวแล้วนะครับฝนก็เริ่มจะ หยุดแล้ว ก็ หนักพอสมควรเลยครับนี่
ออก
ฝั่งโน้นมีน้ำอยู่
แกงเลย ออกไปงานเลย
ก็ดีแล้วที่เรา ขนดิน <laughs> ได้ก่อนฝน นิดหน่อยแต่ก็ไม่เสร็จโอ้ ติดตามชมผลงาน ต่อไปนะครับ ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ สำหรับคลิปนี้
บาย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 
ขออนุญาตท่านผู้ชมพักไว้แต่เพียง เท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับผม
สารดี
ขามหัวอะไรวะเจ้าขามหัวอะไร